สวัสดีค่ะ หนูชื่อเดียค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่นม.4 เพิ่งพ้นจากวัยม.ต้นมาค่ะ และนี่เนทเพื่อนซีเดียค่ะ พวกเราสองคนบ้านอยู่ติดกัน เราจึงสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พวกเราใช้เวลาในหนึ่งวันหมดกับอะไรหลาย ๆ อย่าง เล่นดนตรี อ่านนิยาย ฟังเพลง เล่นหมากเก็บ เล่นอินเทอร์เน็ต เล่นเกม หรือบางทีก็ชอบอ่านหนังสือ สิ่งที่เดียทำไปทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะ ขอแค่กินดีอยู่ดี พ่อแม่ไม่บ่น ครูไม่ตี ก็ไม่มีอะไรกระทบกับเดียแล้วค่ะ
เดียลูก แป๊บนึง เดียลูก ลูกตื่นได้แล้ว ฮะ สายแล้ว สายแล้ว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 
เอาละต้องแอบเข้าไปซะแล้ว เฮ้ย แถวม.4 หายไปไหนทั้งชั้นเลยเนี่ย แอบเข้าแถวกับชั้นอื่นก่อนละกัน
พี่แถวม.4 อยู่ไหนอะคะ
ไม่รู้
นี่ม.4 ไม่ใช่เหรอเรา ก็แถวม.4 อยู่ตรงนู้นครับ รีบไปเลย
ค่ะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเวลาเลิกชมรมแล้วนี่ รีบไปเลยรีบไปเลยไป
เลือกชมรมอะไรกันวันนี้เนี่ย ใครจะไปรู้ ไม่เห็นมีใครบอกเลยจะทันไหมเนี่ยเรา
เหลือสองชมรมเพิ่งเลือกเนี่ย เลือกเอาว่าจะชมรมไหน นี่ เอาละค่ะ น้องๆ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองมาก แล้วทุกคนหวนกลับมาคิดกันไหมว่า เราจะทำอะไรเพื่อโลกของเราบ้าง อย่างเช่น การใช้ถุงผ้า การปลูกต้นไม้ การไม่เผาขยะ
ไงล่ะเดียว่านะ
ทิ้งขยะให้ลงถัง
ปัญหาโลกร้อนเนี่ย
เอาล่ะ
มันไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก
อย่าลืมงานที่พี่สั่งไว้นะ เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เดี๋ยวพี่จะมาตามงานใหม่
ถ้ามันเป็นปัญหาใกล้ตัวอย่างที่ประธานว่าจริง ป่านนี้ทุกคนจะอยู่เฉยๆกันทำไมล่ะ
น้องใหม่ เดี๋ยวพี่ฝากน้องให้ไปติดประชาสัมพันธ์ชมรมเราหน่อยนะ ที่ระหว่างอาคาร1กับอาคาร2นะคะ พี่ฝากด้วยนะบีพี่ไปละ
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย กูกำลังติดป้ายรณรงค์รักโลกอยู่เนี่ย
เลขวงกลมวงกลมของมึงเนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไรวะ
เนี่ยเขาทิ้งขยะให้ลงถังแล้วก็ใช้กระดาษรีไซเคิลเว้ย ไงล่ะ ไงล่ะ
นี่นะกระดาษรีไซเคิล ก็แค่กระดาษ A4 ธรรมดาบอกว่าไม่เห็นจะรีไซเคิลตรงไหนเลยนี่มันต้องกระเป๋าผ้านี่เว้ยเนี่ยรักโลกร้อนของจริงพูดจริงแล้วทำจริงไม่ต้องมาปงมาแปะอะไรอย่างนี้หรอกไร้สาระว่ะไปเถอะไปไปไป
พี่กลับบ้านกันนะ
ของจริงพูดจริงแล้วทำจริงไม่ต้องมาปงมาแปะอะไรอย่างนี้หรอกไร้สาระว่ะไปเถอะไปไปไป
Turning out to be one of the hugest and costliest disasters in American history.
David Vitter is literally lifting boats out of the water and tossing them onto the land.
In New Orleans, the levees that were built to stop Hurricane Colin Peterson have been obliterated.
เฮ้ยทุกคน เดียว่านะ ชมรมของเราอะ ถ้าเรามัวแต่พูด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 แต่เราเองยังไม่เคยลงมือทำเลยอะ มันก็ไม่มีผลอะไรหรือเปล่าอะมันไม่ได้ช่วยโลกอะไรเลยอะหรือทุกคนว่าไงอะ
ก็ดีนะ
พี่ว่าก็น่าสนใจนะ แต่ว่าเราจะทำยังไงกันดีอะ
นั่นดิ
นั่นดีทำไงดีวะ
ทำไงดีอะ
เฮ้ยทุกคนเราว่านะพวกเรามา up status ลงเฟซบุ๊กเกี่ยวกับรณรงค์ลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยกันดีปะ
เออก็ดีนะโอเคนะ
เออก็ดีว่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็ติดโซเชียลกันเยอะใช่ปะ
อืม
มันน่าจะได้ผลดีนะ
ใช่ใช่
เออก็ให้น้องๆเขามาคอมเมนต์แล้วก็มาโพสต์รูปเกี่ยวกับอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ให้ผ่านเลย
นะโอเคพี่คิดว่าไง
เออพี่ว่าก็น่าสนใจนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะขึ้นประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงเดี๋ยวไปกับพี่แล้วกัน
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยพวกพี่เป็นตัวแทนจากชมรมคนรักโลกนะคะ วันนี้เนี่ยพี่จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมดีๆ ให้น้องๆเนี่ย มาแสดงความคิดเห็นนะคะ คือโดยพี่จะตั้งสถานะบน Facebook นะคะ เกี่ยวกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ แต่ต้องเกี่ยวกับการลดโลกร้อนด้วยนะคะ คือพวกเรานะคะจะตั้งสถานะบน Facebook นะคะ แล้วก็ให้น้องๆมาคอมเมนต์นะคะ วิธีการลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็แชร์รูปภาพกิจกรรมต่างๆ ที่พวกน้องทำค่ะ
ค่ะพอน้องๆแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องไลค์สิ่งที่น้องๆแชร์หรือว่าสิ่งที่น้องๆแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ
น้องๆ คนไหนมีไอเดียลดภาวะโลกร้อนดีๆ และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาร่วมกันแชร์ไอเดียลดภาวะโลกร้อนกันดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยถ้าในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่ พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่างแต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดได้เองแค่ข้างใน ว่ากำลังใจฉันที่มีคือเธอ เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ตัว ว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทุกความสุข และอยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอมีเธออยู่อย่างนี้ เธอได้ไหม ไม่ต้องนึกเลยถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเดินได้แค่ไหน ในวัน
ขอบคุณสำหรับทุกๆไอเดียช่วยโลก ช่วยสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าเราจะช่วยหาวิธีลดโลกร้อนได้มากขนาดไหน แต่หากเราไม่ลงมือทำแล้วล่ะก็ เรา จะช่วยโลกได้อย่างไร ภาวะโลกร้อนมีสาเหตุมาจากแก๊สเรือนกระจกที่เพิ่มสูงขึ้น มาจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หากพวกเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลและฟื้นฟูโลก ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอุณหภูมิและแสงแดดที่ร้อนจัดเช่นนี้ เราทุกคนต่างสามารถช่วยโลกได้ตามกำลังและความสามารถของเราเอง เพราะการช่วยโลกไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของมนุษย์อย่างแน่นอน เรามาร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยโลกคลายร้อนกันเถอะค่ะ